สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีนะคะประจำวันที่ 11 กันยายน 2556 ค่ะกับดิฉันทัศนีรัตนกูลและคุณธาริกาแก้วขาวค่ะ
ไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ เทศบาลนครอุบลราชธานีมอบป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ให้แก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะคะ ทางด้านแม่ค้าขายก๋วยจั๊บจังหวัดอุบลราชธานี เตรียมจ่อขึ้นราคาหลังทนพิษราคาสินค้าไม่ไหว และฟักข้าวพืชมหัศจรรย์มีสารต้านมะเร็ง สร้างรายได้ต่อเดือนประมาณ 4-5 หมื่นบาท แนะนำเกษตรกรรายใหม่หันมาปลูกค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
และเป็นประจำทุกวันกับการร่วมสนุกตอบคำถามรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดา2ที่นั่งด้วยกันนะคะส่วนคำถามในวันนี้ถามว่าเทศบาลนครอุบลราชธานีมอบป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดให้แก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดกี่โรงเรียนนะคะข้อ 1จำนวน 25 โรงเรียนค่ะส่วนข้อ 2 27 โรงเรียนนะคะทราบคำตอบแล้วโทรมาที่ 045265111 นะคะของรางวัลคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน2ที่นั่งค่ะ ข่าวแรกนะคะเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะมอบป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยให้แก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินค่ะ วันที่ 11 กันยายน 2556 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น 4 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีนางสาวสมปรารถนาวิไกลเจือเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อยให้แก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน 27 โรงเรียนแบ่งเป็นระดับดีมากจำนวน 9 โรงเรียนและระดับดีจำนวน 16 โรงเรียนกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ดำเนินการตรวจประเมินร้านค้าจำหน่ายอาหารให้สถานศึกษา ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อการควบคุมดูแลสถานประกอบการด้านอาหารให้เป็นไปอย่างเหมาะสมเน้นความสะอาดและปลอดภัยแก่ผู้บริโภคเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านอาหารในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมให้ร้านอาหารแผงลอยจำหน่ายอาหารในสถานศึกษาพัฒนาเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานตามข้อกำหนดท้องถิ่นมาตรฐานด้านอาหารปลอดภัยและมาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อย สำหรับหลักเกณฑ์การมอบป้าย คือจัดให้แผงขายอาหารปรุงสำเร็จพร้อมบริโภคอยู่รวมกันเป็นสัดส่วน จัดให้มีที่นั่งรับประทานอาหาร ซึ่งทุกแผงสามารถใช้ร่วมกัน ซึ่งผ่านเกณฑ์มาตรฐานทางด้านกายภาพ ตามข้อกำหนดด้านสุขาภิบาล อาหารสำหรับร้านอาหาร 15 ข้อ ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานทางด้านแบคทีเรีย แผงขายอาหารแต่ละแผงใช้ภาชนะอุปกรณ์ใส่อาหารแยกกัน จะต้องเก็บตัวอย่างตรวจแผงละ 10 ตัวอย่าง ในกรณีที่ใช้ภาชนะอุปกรณ์ใส่อาหารร่วมกัน จะเก็บตัวอย่างภาชนะอุปกรณ์รวมทั้งอาหาร 5 ตัวอย่าง ตรวจความสะอาดของมือผู้สัมผัสอาหาร 2 ตัวอย่าง โดยตัวอย่างที่เก็บตรวจต้องผ่านอย่างน้อย 6 ตัวอย่าง
แม่ค้าขายก๋วยจั๊บในจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจ่อขึ้นราคา หลังทนพิษราคาสินค้าไม่ไหวจากเดิมถ้วยละ 25 บาท ขึ้นเป็นชามละ 35 บาทถึง 40 บาทค่ะ วันที่ 11 กันยายน 2556 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาวอรวรรณจันทอง อายุ 29 ปี เจ้าของร้านก๋วยจั๊บอร่อยดี ถนนคลังอาวุธ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ตนเองเปิดร้านขายก๋วยจั๊บมานานกว่า 15 ปีแล้ว โดยจะจำหน่ายก๋วยจั๊บให้กับกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้น้อย อาทินักเรียนและพนักงานบริษัทเอกชน ในราคาธรรมดาถ้วยละ 25 บาท พิเศษ 30 บาท แต่ช่วงหลังมานี้สินค้าและวัตถุดิบในการทำก๋วยจั๊บได้ปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมู ขาไก่ และไข่ไก่ อีกทั้งจ้างลูกจ้างในร้านจำนวน 2 คน ในอัตราค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาท ส่งผลให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น ตนจึงพยายามแบกรับต้นทุนไม่ว่าจะเป็นการลดปริมาณของก๋วยจั๊บลง เพื่อที่จะประคองราคาก๋วยจั๊บให้อยู่ในราคา 20-30 บาทเท่าเดิม นางสาวอรวรรณจันทองเจ้าของร้านก๋วยจั๊บอร่อยดีเพิ่มเติมว่าล่าสุดรัฐบาลได้มีการปรับราคาแก๊สหุงต้มขึ้น จากเดิมถังละ 15 กิโลกรัมราคาถังละ 310 บาท ขึ้นเป็นถังละ 340 บาท ซึ่งร้านของตนเองต้องใช้แก๊สในการต้มน้ำซุปและต้มก๋วยจั๊บขายวันละ 2 ถัง จึงส่งผลให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น ดังนั้นร้านของตนจึงเตรียมปรับขึ้นราคาก๋วยจั๊บจากธรรมดาถ้วยละ 25 พิเศษ 30 บาท ขึ้นเป็นราคาธรรมดาถ้วยละ 30 พิเศษถ้วยละ 35 โดยมีกำหนดใช้ราคาใหม่ในวันที่ 1 ตุลาคม 2556 เป็นต้นไป
ที่บ้านเลขที่ 66-68 หมู่ 7 บ้านคำเจริญ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พืชมหัศจรรย์ที่มีสารต้านมะเร็งมีรายได้ต่อเดือนประมาณ 4-5 หมื่นบาท แนะนำเกษตรกรรายใหม่ให้มาปลูกเยอะๆค่ะ เพราะความต้องการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2556 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายประสงค์ดีหวังดี อายุ 69 ปี เกษตรกรบ้านคำเจริญตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เปิดเผยว่าตนเริ่มปลูกต้นฟักข้าวปลอดสารพิษมาตั้งแต่ปี 2555 โดยเริ่มจากการเพาะต้นกล้าประมาณ 6 เดือน จากนั้นนำต้นกล้าลงหลุมในเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ บำรุงด้วยปุ๋ยคอก ป้องกันแมลงศัตรูพืชด้วยน้ำสะเดา ไม่มีการฉีดพ่นสารพิษใดๆทั้งสิ้น ปลูกต้นฟักข้าวได้ประมาณ 3 เดือน สามารถเก็บผลผลิตส่งขายได้แล้ว โดยจะมีพ่อค้าคนกลางในจังหวัดและต่างจังหวัดมารับซื้อถึงบ้าน ในราคากิโลกรัมละ 50-60 บาท ซึ่งในแต่ละเดือนสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตนประมาณ 4-5 หมื่นบาทต่อเดือนสำหรับฟักข้าวเป็นไม้เถาเลื้อยพันธุ์มีมือเกาะ ใบเป็นใบเดียว เรียงแบบสลับ ใบรูปหัวใจหรือรูปไข่ ผลฟักข้าวมีเปลือกหนา ผลสุกเนื้อในหนามีสีส้ม ภายในมีเยื่อสีแดงให้เมล็ดเกาะ และมีกรดไขมันขนาดยาวประมาณ19%ของมวล การกินบีตาแคโรทีนและฟักข้าวพบว่าการดูดซึมในร่างกายได้ดี เพราะละลายได้ในกรดไขมัน ทั้งนี้ทางการแพทย์ยังพบว่าไลโคปีนจากเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวเป็นสารต้านมะเร็ง และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งกระเพาะอาหาร ดังนั้นหากจะบอกว่าฟักข้าวเป็นอาหารอีกหนึ่งชนิดที่ต้านมะเร็งได้ดีก็คงไม่ผิดนัก ด้านสรรพคุณของฟักข้าวและวิธีใช้ ส่วนที่ใช้ประโยชน์ของฟักข้าวคือผลอ่อน ราก ใบ และเมล็ด ซึ่งแต่ละส่วนจะมีสรรพคุณแตกต่างกันดังต่อไปนี้ ใบฟักข้าวปรุงเป็นยาเขียวใช้ถอนพิษ ดับพิษทุกชนิดตำพอกแก้ปวดหลัง ยอดฟักข้าวมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในปริมาณสูง จึงสามารถใช้รักษามะเร็ง เมล็ดใช้บำรุงปอด แก้ท่อน้ำดีอุดตัน และแก้วัณโรค ฟักข้าวใช้ต้มดื่มหรือตากแห้งบดเป็นผงแล้วปั้นขนาด 0.5 กรัม กินครั้งละ 3-5 เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็นจะสามารถขับเสมหะ ดับพิษไข้ แก้เข้าข้อ ปวดตามข้อ ถอนพิษไข้ นอกจากนี้หากนำส่วนของรากแช่น้ำและใช้น้ำสระผม จะช่วยแก้ผมร่วงและฆ่าเหาได้สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ 088-048-3245 หรือจะมาเยี่ยมชมสวนฟักข้าวได้ที่เลขที่ 66-68 หมู่ 7 บ้านคำเจริญ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสถานศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานี จัดอบรมนักเรียนนักศึกษาตามโครงการอาสาทำความดีเพื่อพ่อค่ะ 10 กันยายน 2556 เวลา 9 นาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนปทุมพิทยาคม ตำบลปทุม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโรงเรียนปทุมพิทยาคม จัดโครงการทำความดีเพื่อพ่อ ทำความผิดบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ จังหวัดอุบลราชธานีประจำปีงบประมาณ 2556 การจัดโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ความรู้เกี่ยวกับจราจรและจิตสาธารณะให้แก่นักเรียนนักศึกษา สังกัดมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานีรวม 20 แห่ง สำหรับโรงเรียนปทุมพิทยาคม มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการจำนวน 200 คน ซึ่งเมื่อการอบรมโครงการดังกล่าวสำเร็จจะสามารถสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนนักศึกษา เป็นต้นแบบในการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกต้องและปลอดภัยเป็นคนดี มีจิตอาสารับใช้สังคมนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ต่อสมาชิกในครอบครัวและชุมชนที่อาศัยอยู่ พร้อมทั้งเป็นการบูรณาการการมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย นอกจากนี้ในการอบรมนอกจากจะได้รับความรู้ด้านวินัยการจราจรและการขับขี่อย่างปลอดภัยแล้ว สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานียังได้มอบเสื้อโครงการและสวมหมวกกันน็อกให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมรับการอบรมทุกคนด้วย
การเปิดรับสมัครเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกัน 144 แห่ง วันแรกคึกคักค่ะ ประธานกกต.จังหวัดอุบลราชธานีย้ำมีความพร้อมจัดเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมายพร้อมกับรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงค่ะ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2556 เวลา 8:30 น.นายสุรพลสายพันธ์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดอุบลราชธานีได้ตรวจเยี่ยมการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาหรือผู้บริหารท้องถิ่นที่ทำการอบต.ขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครเลือกตั้งซึ่งมีผู้สมัครรับเลือกตั้งที่มาลงชื่อก่อนเวลา 8:30 น.พร้อมกัน 3 คนและต้องมีการจับฉลากเพื่อให้ได้หมายเลขประจำตัวผู้สมัครซึ่งปรากฏว่านายสุพจน์จึงเจริญได้หมายเลข 1 นายเกษมศักดิ์ศรีลาชาติได้หมายเลข 2 และนายประมวลพิมพ์ลออดีตนายกอบต.ขี้เหล็กได้หมายเลข 3 สำหรับในส่วนของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบต.ขี้เหล็กส่วนใหญ่ใช้วิธีการตกลงกันเองในการรับสมัครเลือกตั้งโดยยื่นใบสมัครตามลำดับก่อนหลังที่ลงทะเบียนรายชื่อผู้สมัครไว้ ด้านนายสุรพลสายพันธ์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่ามีสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นการดำรงตำแหน่งพร้อมกันในวันที่ 5 กันยายน 2556 ที่ผ่านมาจำนวน 141 แห่งซึ่งจะต้องจัดการเลือกตั้งภายใน 45 วันนับตั้งแต่วันที่ครบวาระ ซึ่งกกต.จังหวัดอุบลราชธานีได้มีมติให้กำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกและผู้บริหารท้องถิ่นที่ครบวาระพร้อมกันทั้ง 141 แห่งขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2556 และกำหนดวันสมัครรับเลือกตั้งในวันที่ 11-15 กันยายน 2556 รวม 5 วันทั้งนี้ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ที่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นกรณีครบวาระพร้อมกันมากที่สุดกระจายในพื้นที่ 23 อำเภอโดยให้ทุกท้องถิ่นยึดถือเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและประกาศของกกต.และที่ผ่านมากกต.จังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการจัดการอบรมกรรมการการเลือกตั้งและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นทั้ง 141 แห่งโดยให้มี เพื่อให้มีการเข้มงวดการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งการคัดเลือกบุคคลที่จะเข้ามาช่วยจัดการเลือกตั้งในด้านต่างๆเพื่อให้การเลือกตั้งมีความเรียบร้อยสุจริตโปร่งใสและเป็นธรรม
นักศึกษาศิลปะประยุกต์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีติดอันดับสุดยอด 20 นักออกแบบ Finnovative Trendy Accessory Design Contest 2013 ค่ะ วันที่ 10 กันยายน 2556 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยนักศึกษาคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบส่งผลงานเข้าร่วมประกวดการออกแบบอุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีดภายใต้โครงการ Finnovative Trendy Accessory Design Contest 2013 จัดโดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดโดยมีนิสิตนักศึกษาสถาบันอุดมศึกษานำเสนอไอเดียสร้างสรรค์จำนวนกว่า 150 ผลงานทั่วประเทศและนักศึกษาคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสามารถผ่านเข้ารอบสุดยอดนักออกแบบ 20 ผลงานสามารถคว้ารางวัลในรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2556 ณ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC ชั้น 6 The Emporium Shopping Complex กรุงเทพมหานคร ดร.กัญญาจึงวิมุตติพันธ์คณบดีคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบกล่าวว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ส่งผลงานนักศึกษาชั้นปีที่ 3 กลุ่มวิชา Product คณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบเข้าร่วมประกวดจำนวน 3 ผลงานและสามารถผ่านเข้ารอบ 20 ผลงานจากการคัดเลือก 150 ผลงานและนำเสนอผลงานในรอบชิงชนะเลิศต่อคณะกรรมการทีมชนะเลิศรับทุนการศึกษา 50,000 บาทพร้อมได้ศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประสบความสำเร็จสามารถคว้ามาได้ 2 รางวัลจาก 3 ผลงานที่ส่งเข้าประกวด โดยได้รับรางวัลชมเชย 2 รางวัล ซึ่งเป็นผลงานของนางสาวปริทัศน์เชื้อประทุม และนายสันติศรีชองเชษฐ์รับโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลกว่า 5,000 บาท แม้ว่ารางวัลที่จะได้รับไม่ใช่รางวัลสูงสุดในการประกวด แต่นับว่าเป็นความภาคภูมิใจและความสำเร็จอีกก้าวของคณะศิลปะประยุกต์และการออกแบบ และสิ่งที่ได้คือประสบการณ์และการถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลงานการออกแบบ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยให้เป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับในเวทีออกแบบในเวทีระดับชาติและนานาชาติต่อไป
จังหวัดอุบลร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและภาคีเครือข่ายประชุมคณะกรรมการเพื่อเตรียมจัดพิธีสดุดีวีรกรรมเจ้าคำผงค่ะ เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2556 เวลา 10 นาฬิกา ห้องประชุมเพชรชั้น 2 อาคารบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายสมบูรณ์โอฬารกิจเจริญ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานประชุมปราชญ์เมืองอุบล คณาจารย์ คณะกรรมการจัดพิธีงานบวงสรวงและสดุดีวีรกรรมพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงประจำปี 2556 และงานวันรำลึกแห่งความดีเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กันยายน 2556 ณ อนุสาวรีย์พระปทุมวรราชสุริยวงศ์บริเวณทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดอุบลราชธานีได้รำลึกถึงพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ผู้ก่อตั้งจังหวัดอุบลราชธานีและมีความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ตลอดจนเผยแพร่เกียรติคุณ ผู้เสริมสร้างความรักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองโดยภายในงานวันที่ 10 พฤศจิกายน 2556 มีกิจกรรมมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีสักการะบูชาพระเจ้าใหญ่องค์หลวงพิธีบวงสรวงและอัญเชิญดวงวิญญาณเจ้าคำผงขบวนแห่สดุดีวีรกรรมพิธีวางขันหมากเบงการแสดงสมโภชและการแสดงนิทรรศการต่างๆนอกจากนี้จะมีการจัดงานวันรำลึกแห่งความดีวาณอนุสาวรีย์แห่งความดีในโอกาสนี้ขอเชิญลูกหลานชาวอุบลราชธานีร่วมสดุดีรำลึกถึงคุณงามความดีและสืบสานธำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีสืบต่อไป
แม่ค้าขายดอกไม้เผยดอกดาวเรืองมีราคาถูกลง เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนส่งผลให้ดอกดาวเรืองเจริญงอกงามค่ะ วันที่ 11 กันยายน 2556 ผู้สื่อข่าวสำรวจราคาดอกดาวเรืองที่ตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ขณะนี้ดอกดาวเรืองมีราคาถูกลง เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝน ส่งผลให้ดอกดาวเรืองเจริญงอกงาม และมีดอกที่สวยงามโดยแม่ค้าได้นำดอกดาวเรืองมาร้อยเป็นพวงมาลัย หรือนำมามัดรวมเป็นกำเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อไปไหว้พระ ราคาพวงละ 10 บาทขึ้นไป ในส่วนที่เป็นกำขายกำละ 10 บาท สำหรับราคาดอกดาวเรืองที่รับซื้อดอกเล็ก 100 ดอกราคา 30 บาท ราคาดอกดาวเรืองขนาดกลาง 100 ดอกราคา 60 บาท ทางด้านแม่ค้าตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่เปิดเผยว่า ในช่วงหน้าฝนราคาดอกดาวเรืองถูกลงกว่าในช่วงหน้าแล้ง เนื่องจากดอกดาวเรืองช่วงนี้จะออกดอกได้ดีและสวยงาม ซึ่งทางร้านจะนำดอกดาวเรืองมาร้อยเป็นพวงมาลัยและมัดรวมเป็นกำ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาซื้อเป็นแบบมัดรวมเป็นกำ โดยเฉพาะวันพระดอกดาวเรืองจะขายดีเป็นพิเศษ
ติดตามกันต่อนะคะกับราคาอาหารสดค่ะวันนี้ที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ140 บาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ140 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ130 บาทปลานิลราคากิโลกรัมละ80 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ50 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ110 บาทไก่สดนะคะทั้งตัวราคากิโลกรัมละ85 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ80 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ75 บาทค่ะและไข่ไก่เบอร์0นะคะถาดละ125 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ120 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ115 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ110 บาทต่อกันที่ผักสดนะคะคะน้ากิโลกรัมละ25 บาทกะหล่ำปีกิโลกรัมละ30 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาทหอมแดงราคากิโลกรัมละ30 บาทค่ะ
ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:01 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:45 น.
ต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมถนนคนเดินครั้งที่ 2 ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในระหว่างวันที่ 2 สิงหาคม 2556 ถึง 27 เมษายน 2557 ณ บริเวณถนนราชบุตร และถนนเลียบแม่น้ำมูล โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าทำมือ ของที่ระลึก สินค้าหลากหลายประเภท พร้อมการออกร้านจำหน่ายอาหารอร่อยถูกหลักอนามัย จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักเยาวชนนานาชาติครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปี 2556 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 ตุลาคม 2556 ณ หอประชุมศรีอัมพวัน โรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะ กับคำถามที่ถามว่าเทศบาลนครอุบลมอบป้ายมาตรฐานอาหารสะอาดให้แก่โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดกี่โรงเรียนคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ค่ะจำนวน 27 โรงเรียนขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับบัตรชมภาพยนตร์และสามารถติดต่อรับบัตรชมภาพยนตร์ได้ค่ะที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
และท้ายข่าววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะรวมไปถึงคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านวันนี้นะคะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรค่ะบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดนะคะผ่านทางกล้องวงจรปิด CCTV ค่ะและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลผ่านทาง www.guideubon.com ค่ะและสามารถติดตามโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังนะคะผ่านทาง www.facebook/rtv001 ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ